ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรวัฒน์คุณกุลธิดานะคะ
ครับ
ขณะนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่ที่สำนักงานทนายความของทนายตั้มนะคะ หรือว่านายษิทราเบี้ยบังเกิดนะคะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ ตอนนี้นะคะเพิ่งจะเสร็จสิ้นเมื่อสักครู่เองค่ะ มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ เพื่อเปิดโปงขบวนการส่วยตัวท็อปนะคะ แบบเรียกว่าม้วนเดียวจบค่ะ โดยมีชื่อของบิ๊กตำรวจค่ะ เข้าไปร่วมอยู่ด้วยนะคะ โดยในวันนี้นะคะ ทางทนายตั้มอะค่ะ ได้บอกว่าที่ออกมาเปิดโปงครั้งนี้นะคะ ก็ต้องยอมเจ็บค่ะ โดยได้คุยกับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าจะทำให้สังคมดีขึ้นเกิดประโยชน์กับสังคม จึงออกมาเปิดเผยในครั้งนี้ โดยหลักฐานนะคะ ที่ทางทนายตั้มนำมาเปิดเผยนะคะ ก็จะเป็นชาร์ตนะคะ ที่เป็นเส้นทางการเงิน ภาพเงินที่กดจากตู้ เอ ที เอ็ม ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ค่ะ สลิปเงินรวมถึงข้อความแชทนะคะ ระหว่างบัญชีม้ากับนายตำรวจค่ะ มีการพูดคุยเรื่องการเก็บเงินการส่งเงินด้วยค่ะ แล้วก็เบื้องต้นนะคะ มีเส้นเงินจากนางสาวพิมวิไลเว็บพนันออนไลน์ค่ะ ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้นะคะ เชื่อมโยงไปยังบัญชีม้าค่ะ แล้วก็โยงไปถึงตำรวจยศดาบนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นหน้าเสือ รวมถึงยศตำรวจพันตำรวจโทค่ะ เป็นคนสนิทกับบิ๊กตำรวจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเส้นเงินค่ะ โยงไปถึงคนที่มีนามสกุลเดียวกับบิ๊กตำรวจด้วยค่ะ ซึ่งทนายตั้มนะคะ ได้เน้นที่จุดนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเส้นเงินบัญชีม้านะคะ โอนไปบัญชีวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีค่ะ เพื่อเป็นการร่วมทำบุญโดยในนามของบิ๊กตำรวจอีกด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ทนายตั้มนี่ออกมาพูดชัดย้ำเลยค่ะ เชื่อว่ามีเงินส่วยเนี่ยค่ะ หมุนเข้ากับหน่วยงานตำรวจเนี่ยประมาณสามหน่วยงานด้วยกันนะคะ โดยแต่ละเดือนเนี่ยยอดไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการกดถอนเงินจากบัญชีแม่บ้าน ถอนเงินจากธนาคารในสาขาเมืองทองธานีค่ะ ก็ขอให้ลองไปตรวจสอบกันดูนะคะ ว่าแถวนั้นมีหน่วยงานไหนอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทั้งนี้นะคะ ทนายตั้มก็ยืนยันค่ะ การออกมาเปิดโปงเส้นเงินส่วยครั้งนี้นะคะ มีการทำเป็นขบวนการค่ะ ไม่มีใครว่าจ้างที่ออกมาเปิดโปงเพราะใจรักค่ะ ข้อมูลหลักฐานที่ได้ก็ได้มาจากตำรวจแล้วก็สายลับค่ะ เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ส่วนก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าเออทนายตั้มเนี่ยสนิทกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผบตรถึงออกมายอมรับเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเป็นคู่กรณีขัดแย้งกับบิ๊กตำรวจนะคะ ก็ทนายตั้มก็พูดเพียงแต่ว่าก็ยอมรับมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์กับบิ๊กโจ๊กว่าจะมีการเปิดโปงเรื่องส่วย ตัวบิ๊กโจ๊กนะคะ ก็บอกเพียงว่าอย่าเปิด ถ้าเปิดแล้วอาจไม่ได้กลับมา ก็บอกแค่เพียงเท่านั้นนะคะ และระหว่างที่มีการแถลงข่าวอยู่นะคะ ก็มีการให้ต่อสายถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยค่ะ เนื่องจากทางทนายตั้มมีความกังวลนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีหลักฐานพวกเส้นทางการเงินต่างๆ ภาพถ่ายแชทลับต่างๆเนี่ยจะนำไปยื่นให้ใครตรวจสอบดี ก็เลยนึกถึงพี่เต่าที่เรารู้จักกันก็คือก็จะดูทางเรื่องของ กองกำกับการปปการตรวจสอบทุจริตนะคะ แล้วก็มีการนัดว่าจะส่งมอบหลักฐานเนี่ยค่ะ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ในเวลา สิบเอ็ด โมงนะคะ ที่กองบังคับการนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณพรศินีฮะตัวการแฉการแฉในครั้งนี้เนี่ยมีหลักฐานที่ชัดเจนไปถึงบิ๊กตำรวจหมายความว่าคือสามารถระบุได้เลยไหมฮะว่านามสกุลเดียวกันเนี่ยไปเส้นเงินเนี่ยไปถึงตัวบิ๊กตำรวจจริงๆ
ค่ะ อ่าเบื้องต้นที่จากแผ่นชาร์ตนะคะ
ครับ
ตัวเส้นเงินเนี่ยค่ะ โยงไปถึงคนสนิท ญาติ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่เห็นชัดว่าเงินเข้าไปถึงบิ๊กตำรวจค่ะ
อื
อืมค่ะ
ม
คุณพรศินีคะซึ่งจากหลักฐานที่วันนี้ทนายตั้มนำมาแฉไม่ว่าจะเป็นสลิปโอนเงินแชทหลักฐานการพูดคุยต่างๆใบถอนเงินรวมถึงภาพวงจรปิดที่คนไปกดเงินที่ เอ ที เอ็ม อันนี้คือทนายตั้มนำมาเปิดโปงแบบนี้คุณพรศินีเชื่อไหมคะว่ามันเป็นหลักฐานจริงหรือว่าเป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมากันแน่คะ
อ่าก็มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ก็แต่ตัวทนายตั้มเขาก็ยืนยันว่าเขาได้จากตำรวจแล้วก็สายลับอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนจะยังไงก็คือให้ทางตำรวจไปตรวจสอบ เพราะว่าเขายืนยันว่าของเขาเนี่ยได้มาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทนายตั้มได้บอกไหมฮะว่าได้หลักฐานเหล่านี้หรือว่าทราบเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะทำไมถึงมีการนำมาเปิดเผยณวันนี้ฮะ
เอ่อในส่วนนี้ยังไม่ได้บอกนะคะ เพียงแต่ว่าตัวผังชาที่ทนายตั้มทำมาเรื่องเส้นเงินเนี่ย
อืม
มันจะอยู่ในช่วงมีนาคมถึงมิถุนายนในปีหกหกอะค่ะ
อืม ครับครับ
ค่ะ
ก็จะเล่าไทม์ไลน์มาเรื่อยว่ามีการยังไงโอนไหนออกไหน ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยถึงแหล่งข่าวแหล่งที่มาอย่างละเอียดอะค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งอัน
น่าจะขอเก็บเป็นความลับเพื่อจะแบบไปใช้ในการสอบสวนก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
การแถลงข่าววันนี้มันเกี่ยวกับเส้นเงินเฉพาะเรื่องของ บี เอ็น เค Master กับ Venus Master อย่างเดียวไหมคะยังมีเว็บพนันอื่นเข้ามาเกี่ยวเพิ่มเติมไหมคะคุณพรศินี
เบื้องต้นก็จะเป็น บี เอ็น เค Master กับ Venus Master ค่ะ ของนางสาวพิมวิไลอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นเส้นเงินมาจากนางสาวคนนี้คนเดียวอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วที่เราฟังแถลงข่าวเนี่ยคือเหมือนกับว่าทางเส้นเงินเนี่ยมันจะมุ่งไปทางฝั่งของบิ๊กตำรวจที่ปรากฏว่ามีนามสกุลกับเครือญาติต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วมีการได้พูดถึงของจะเรียกว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งของบิ๊กตำรวจนายนี้ด้วยไหมฮะมีการพูดไปถึงอีกฝั่งหนึ่งด้วยไหมฮะ
ไม่มีนะคะ อันนี้มีแค่เส้นเดียว
อืม อ๋อครับ แต่ว่า
มีที่มุ่งไปทางทางทางนามสกุลคนดังบิ๊กตำรวจดังคนเดียวอะค่ะ
ครับ แต่ว่าเส้นเงินที่ว่าเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงระบุว่าเส้นเงินไปเนี่ยเอ่อไปทำอะไรหรือว่าเอ่อมีเจตนาอะไรยังไงไม่ได้พูดถึงระดับนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แค่ว่าเส้นเงินไปถึง
ค่ะไม่ได้พูดถึงระดับนั้นนะคะค่ะนอกจากว่านำแค่นำภาพเงินที่กดจากตู้
อืม
เอ ที เอ็ม มาประกอบแล้วก็มีชื่อแปะอยู่ว่าเป็นชื่อคนนี้คนนี้เพื่อให้คนนี้หน่วยงานนี้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือในการแถลงเนี่ยเห็นว่ามีการพูดถึงชื่อบิ๊กตำรวจรวมถึงนามสกุลชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ทนายตั้มยังกลัวเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง คือหลังจากแถลงอะค่ะมีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆที่บริเวณสำนักงานของทนายตั้มไหมคะ
อ่าขนาดนี้ยังไม่มีนะคะขนาดนี้ก็ยังเป็นเหมือนกับว่าทางผู้สื่อข่าวก็ยังสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกอะค่ะ
ครับ สรุปก็คือว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลชุดนี้ไปให้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรองเต่านะฮะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะในวันพฤหัสค่ะ
พฤพฤหัสนี้ อืมโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ คุณบอลสินีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ